วันแม่นะคะ แม่คนแรกนั่นก็คืออาม่านั่นเอง สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆก็
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หรือว่ารักแม่มาก
ให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะ อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี วันแม่นั่นเองนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยก็จะไปกินอาหารจีนนะคะ กับครอบครัวใหญ่ หลังจากนั้นนะคะก็จะไปบ้านยายนั่นเอง แล้วก็จะไปบ้านพี่วินนะคะ เพราะว่าต้องไปไหว้แม่พี่วิน แม่ตัวเอง คุณยาย แล้วก็อาม่านั่นเอง ก็มีสี่แม่ แล้วก็รวมแม่ออมด้วย เพราะเป็นปีแรกของน้องอรุณนะคะ เราก็ได้ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้แม่นั่นเอง นั่นก็คือเป็นพวงมาลัยเงินนั่นเอง เป็นเงินสดนะคะ เดี๋ยวไปรอดูว่าจะให้แม่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็คือน้องอมอวิ่งมาก็อาจจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะคลิปนี้ค่อนข้าง real ก็คือเราแบบถ่ายอะไรอย่างงี้ก็คือ เฮ้ยแต่ชุดอมอน่ารักมากเลยอะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารแล้วเดี๋ยวถ่าย insert เล็กๆน้อยๆตอนไหว้อาม่าให้ดูกันนะคะ นี่นะคะวันแม่นะคะ แม่คนแรกนั่นก็คืออาม่านั่นเอง เราจะมาไหว้อาม่าก่อนเราจะไปกินอาหารจีนใส่ชุดสวยจังอะ
เอาแล้วอากง
กำลังลงมาถ่ายวิดีโออยู่อาม่าพูดให้พรคนใน YouTube หน่อย
พูดว่าไง
บอกว่าแบบพูดอะไรก็ได้
วันนี้วันแม่แล้วว่าแล้วว่าอะไร
จบแล้ว <laughs> ก็มาอยากอวยพรให้อาม่ากันนะคะ ในวันแม่เพราะอาม่าคือแข็งแรงมาก อายุครบเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
แปดสิบห้า
ก็คือลดไปอีกสิบก็คือ
ย่างแปดสิบหก
เจ็ดสิบห้านะคะ อาม่าแข็งแรงมาก แล้วก็วันนี้อาม่านะคะ ก็คือสวยงามมากนะคะ แต่งหน้าเองทำทุกอย่างเองด้วยเย่
ยังแข็งแรงยังวิ่งเตะปี๊บดังปัง
เตะใคร
<laughs> เตะปี๊บอย่างดังปัง
อ๋อแต่ปีแล้ว เรา insert วิดีโอตอนเตะให้ดูเราเล่นไม่มีนะคะ เดี๋ยวมาไหว้อาม่าเดี๋ยว insert ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ชุดสวยมากนะคะ มาดูอันนี้ นี่ทำไม เพิ่งตื่นค่ะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด High Speed Train
นี่นะคะก็คือของที่บอกไว้ว่าเราจะให้แม่แทนแทนแทนเชื่อว่าแม่ทุกคนต้องชอบรวมถึงพวกเราด้วยก็ชอบเหมือนกัน
จริงๆเขาอาจจะอยากได้แบงค์พันมากกว่า
เพราะว่าพวงมาลัยอันนี้เอาไปใช้ต่อได้เป็นเงินนะจ๊ะนี่
เงินปลอมจริงๆเป็นแบงก์กาโม
เงินปลอม แม่กำให้แม่นะคะจากสี่สาวปีนี้แม่ได้เงินเยอะแล้วเอาไปเท่านี้ก็พอ
แม่ลีลามาก
เออแล้วแม่ก็ไม่ลงมาสักทีนะคะไม่รู้ทำอะไรอยู่ถ้ามาช้าเราก็เก็บเอาไปใช้เอง
เออ แล้วก็เก็บเอง
นะคะทุกคน
ยิ้ม
Hello baby boy
นี่
Hello baby เกมตุตะเลยอุ้ยลูกอยากเล่นกับเอลล่าอยากจับพี่เอลล่า
อยากได้เอล่าจ้า อยากได้เอล่า
อยากจับน้องเอลล่าดู
นี่ แล้วดูชุดเอล่าสวยอะ
ดู อันนี้เอลล่าใส่สีฟ้าให้เข้ากับวันแม่นะ
นี่ยิ้มยิ้ม
นี่เขาชอบเอลล่า
โอ้ยิ้มให้เอลล่าเหรอลูก
เขาชอบเอลล่ามากอรุณอะอยากเล่นมองมองเอลล่ามองอรุณละ
ก็ตอนนี้นะคะจะมาเซอร์ไพรส์พวงมาลัยวันแม่กันแล้วค่ะ
แม่พร้อมยัง
แม่พร้อมยังจะได้ไหว้
อันนี้คนก็จะถาม
อ่า ของแม่
ของเลยของก่อนนี่สอสอมอน
สอสอมอน
วันแม่ของมันมี จะร้องไห้ไหม
ดีใจไหมไม่ใจมันมีได้ไงอะไรอะลูกเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่พอจุยไม่พอจุยทำไมฉันไม่ได้ด้วย
วันเกิดก็ได้ไปก้อนหนึ่งนะนี่ได้อีกแผงสองแผง
เอาคืนเอาคืนค่ะขอค่ะขอเอาไว้ใช้ค่ะ
ขอคืน
ฮะ
ขอคืนไง
เออจริงๆถ้าขอคืนต้องขอแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยสิ ขอบคุณมากๆเลย
ปีนี้แม่ก็เป็นทั้งแม่เป็นทั้งลูกของคุณยายแล้วก็เป็นยายของอรุณด้วยปีแรก ขอให้ยายมอนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคุ้มครองตีกอล์ฟไกลๆร่ำรวยเงินทองโดยป่าจะให้ทุกปีหลายๆล้าน
แล้วให้ลูกด้วยพอได้แล้ว
พอได้แล้วใช่ไหมอรุณแล้วพวกเราก็รักแม่มากๆค่ะขอบคุณที่แม่เคยหาสิ่งดีๆให้เรามาตลอดทุกอย่างที่แม่ทำก็คือ
สาธุ
เลิศที่สุดนะ
อรุณไหว้ยายด้วยสาธุ
ไม่ต้องร้อง
ก็กล่าวอะไรนิดหน่อยไหนๆก็มีกล้องแล้วก็อยากจะบอกว่า สามสิบ กว่าปีที่เลี้ยงพวกเรามา ก็เป็นความสุขแล้วก็เป็นความอะไรกดดันเหมือนกันเพราะว่าจะต้องเลี้ยงสี่สาวให้ได้เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นเด็กที่ดี ซึ่งเราก็ได้สี่สาวที่มีความน่ารัก แต่ก็มีความดื้อมีความกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยากจะตีอยากจะบ่นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็เพราะว่าเรารักเขาแล้วตอนนี้ครอบครัวเราก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เรามีลูกชายเพิ่มขึ้น แล้วก็มีหลานตัวนี้ <laughs> ตัวน้อยเพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วก็หวังว่าครอบครัวของเราจะมีความสุขแบบนี้ไปตลอด แม่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จขอให้
โยนรถให้ยายเดี๋ยวได้รถค่ะ
คนนี้เหมือนยายชอบนาฬิกา
ชอบรถชอบพระ
ชอบพระ สืบทอด
เดี๋ยวตีกอล์ฟเดี๋ยวชอบตีกอล์ฟ
เดี๋ยวพาไปตีกอล์ฟขอให้ทุกคนที่ดูคลิปของเด็กๆ มีความสุขทุกวันไม่เฉพาะวันแม่นะคะ แล้วเจอกันนะ
บ๊ายบายอรุณพุทธเจ้าสา
สา
ธุสาธุยังสาธุอรุณสาธุ
ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปกินร้านอาหารจีนนั่นเองนะคะ ที่อยู่ไหนไม่รู้ซึ่งแม่กำลังขับไปนะ อันนี้ก็คือไปกินทั้งครอบครัว ยี่สิบ กว่าคนนะคะ ร้าน อายัดนั่นเอง เป็นร้านโปรดของอาบูซึ่งเป็นร้านอาหารจีนนะคะ ก็จะมากินแบบตาม tradition ต่างๆนะก็จะมาเข้ามากินร้านนี้นั่นเองนี่แม่ขับรถเอง วันนี้ใส่สีฟ้า
ขับเมื่อวานก็ขับขับตลอด
ธีม เออแม่ชอบขับรถเอง
ชอบ
คือทั้งบ้านนะคะสี่สาวรวมแม่กับปออนเนี่ยก็คือแม่เป็นคนที่ขับรถเพราะปอก็ขับรถไม่เป็นสี่สาวไม่มีใครขับรถเป็น เพราะฉะนั้นคือเวลาจะไปไหนคือแม่จะเป็นคนขับรถเสมอ ถ้าไม่มีคนขับรถนะ วันที่แบบสมมติแบบหยุดหรืออะไรอย่างนี้ แม่ก็ต้องเป็นคนขับนะคะ เพราะไม่มีใครขับเป็น ก็เดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ นี่เอาพวงมาลัยมาให้แม่นะคะ พวงมาลัยแสดูสวยมากเลย
นี่พวงมาลัยแท้นะ
ใหญ่มากหอมปะมาไหว้แม่กับคุณยายนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ ก็มาไหว้คุณแม่อีกรอบนึงพร้อมพี่วินนะคะ วันนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าเป็นวันแม่ ก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง มองหน้าแม่แล้ว
บ้านเราเป็นบ้านตลกบ้านเราเป็น
มันต้องขออโหสิ
เออแล้ว
บ้านตลกเออ
ต้องขออโหสิกรรมอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
แล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆหนูก็รักแม่มาก
ดับสอง
ให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะขอบใจมากขอบใจมาก
ก็เหลือแม่คนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแม่พี่วินนั่นเอง ทำทำไมนี่ก็คือพวงมาลัยที่เอิญซื้อให้แม่พี่วินนะคะ ซื้อมาเป็นพวงมาลัยน่ารักมากดูอันนี้นะคะเป็นดอกไม้สดเลยนะคะ อันนี้ก็ให้เขามาส่งที่บ้านพี่วินเลยก็แพคเกจจิ้งก็น่ารักมากก็ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยไม่ถูกนะทุกคนเอาจริงพวงมาลัยไหว้แม่แบบสองสามพัน up หมดเลยที่เอิญซื้ออะตัวนี้ก็สวยมากๆอันนึงนะคะ เป็นสีฟ้าตอนแรกเอิญให้พี่วินเลือกว่าจะเอาสีชมพูหรือสีฟ้าเพราะเขามีสองสีพี่วินเลือกสีฟ้าก็เลยได้เป็นสีฟ้าอันนี้มานะคะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้แม่พี่วินข้างในค่ะ
สุขภาพแข็งแรงทำกิจการแล้วขอให้เจริญก้าวหน้านะลูกรักแม่นานๆนะ
แม่ไหน
แม่นี้ดิ
สุขสันต์วันแม่นะคะขอให้แม่มีความสุขมากๆก็
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะขอบคุณค่ะ ดีของครอบครัวของน้องเอิญด้วยนะ ขอให้วินมีสุขภาพแข็งแรงทำงานอะไรก็ขอให้เจริญก้าวหน้าคิดค้าขายก็เจริญก้าวหน้า
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอให้มีสติกับตัวเองอย่าอารมณ์ร้อนนะขับรถก็นะอายุมั่นขวัญยืนนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็มาปิดคลิปวันแม่ Mother's Day ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในปีหน้าๆนะคะ ว่าปีหน้าจะมีแบบเอออาจจะมีหลานเพิ่มหรือเปล่าจากพี่อมพี่อ๋อมอะไรอย่างนี้ก็รอลุ้นกันได้ หรืออาจจะแบบมีข่าวดีจากตัวเองหรือจากเอวาพูดทำไมดูหน้าคนถ่ายแป๊บนึงว่าคนถ่ายแบบจะปิดคลิปแล้วก็พูดอะไรไร้สาระอีกแล้วดูดิ
ตะกี้ไปวิ่งตามหมามา
ทำไม
หมาคาบข้าวโพดแล้วก็วิ่งทั่วบ้านเลยเหนื่อยมาก
คือวางข้าวโพดไว้ในนี้เพราะจะเป็นปุ๋ยใช่ไหมยังไงต่อ
แล้วมันก็มาคาบแล้วมันก็วิ่งทั่วบ้านเลยที่เราวิ่งตามแบบ
อ่ะพี่พูดปิดคลิปแทน
ก็สุขสันต์วันแม่สำหรับแม่ๆทุกๆท่านนะครับอ่าแล้วก็ขอให้สุขภาพของแม่ๆอ่าแข็งแรงนะครับมีเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภ
ไม่ต้องแม่ด้วยก็ได้เงินทองไหลมาเทมา
เออไม่ต้องเป็นแม่ก็ได้อ่ะพ่อๆด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้พูดทำไมเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเลอะเทอะ
งงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ Happy Birthday
Happy birthday
ก็สุขสันต์วันแม่สำหรับ
Happy birthday
ก็สุขสันต์วันแม่สำหรับแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพของแม่ๆทุกคนแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีพี หน้านะคะ บ๊ายบาย